สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวสาระน่ารู้จากช่อง YouTube วาไรตี้สาระแน่นนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องเทพีองค์สำคัญที่หลาย ๆ คนศรัทธากันมากเลยค่ะ ก็คือพระแม่ลักษมี ใช่ค่ะ เทพีแห่งความงาม โชคลาภแล้วก็ความรักด้วย เราจะมาดูกันนะคะ จากข้อมูลที่เรามีทั้งตำนาน เรื่องเล่าบทบาทความเชื่อต่างๆ รวมถึงวิธีบูชาเนี่ยมีแง่มุมไหนที่เอ่อน่าสนใจเป็นพิเศษที่จะช่วยให้เราเข้าใจองค์เทพีองค์นี้ได้ลึกซึ้งขึ้นบ้าง
ครับผมเราก็จะมาดูกันตั้งแต่ที่มาเลยนะครับว่าทำไมท่านถึงเป็นที่เคารพเอ่อนับถือกันอย่างสูง แล้วก็ความเชื่อเรื่องพรที่ท่านประทานให้เนี่ยมันครอบคลุมด้านไหนบ้าง รวมถึงวิธีปฏิบัติบูชาที่ถูกต้องด้วยครับ เพื่อให้เข้าใจเอ่อมิติความเชื่อนี้อย่างรอบด้านจริง ๆ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นกำเนิดเลยดีไหมคะ เห็นว่ามีที่มาน่าสนใจอยู่สองแบบเลย แบบแรกนี่คุ้นๆว่ามาจากตอนเอ่อกวนเกษียรสมุทรใช่ไหมคะ การกวนทะเลน้ำนม
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ ตำนานหนึ่งก็ว่าท่านผุดขึ้นมาจากฟองน้ำเลยนะครับ พร้อมกับน้ำอมฤตตอนที่เหล่าเทพกับอสูรกำลังกวนเกษียรสมุทรกันอยู่ ท่านก็จะประทับนั่งมาบนดอกบัว แล้วก็ถือดอกบัวมาด้วย ก็เลยมีพระนามว่าชลธิชา ที่แปลว่าเกิดจากน้ำหรือปัทมา ที่แปลว่าดอกบัว หรือผู้ถือดอกบัวครับ
อ๋อค่ะค่ะ แล้วอีกตำนานล่ะคะ
อีกตำนานหนึ่งอันนี้มาจากคัมภีร์วิษณุปุราณะนะครับ กล่าวว่าท่านเป็นธิดาของพระฤาษีพฤขุกับนางขยาติครับ แต่ว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นตำนานไหนก็ตามนะครับ พระแม่ลักษมีก็ทรงเป็นที่รู้จักและก็เคารพบูชากันในฐานะเทพีแห่งความงาม ความเมตตา โชคลาภความมั่งคั่งรุ่งเรืองอะไรแบบนี้เสมอครับ
มีเรื่องหนึ่งที่ได้ยินมาแล้วรู้สึกว่าเออน่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือตำนานที่ฤาษีพรุขุไปทดสอบมหาเทพ ในกลุ่มตรีมูรติหรือสามมหาเทพหลักของฮินดูนะคะ พระพรหมพระศิวะ พระนารายณ์ว่าใครจะยิ่งใหญ่สุด
อ๋อใช่ครับ เรื่องนั้นน่าสนใจมาก คือเรื่องมันมีอยู่ว่าฤาษีพฤขุเนี่ยท่านไม่ค่อยพอใจการต้อนรับของพระพรหมกับพระศิวะเท่าไหร่ แต่พอไปเข้าเฝ้าพระนารายณ์ปรากฏว่าท่านกำลังบรรทมอยู่ครับ ทีนี้ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นฤาษีก็เลยเอ่อโกรธมากก็เลยใช้เท้าถีบเข้าไปที่พระอุระหรือว่าหน้าอกของพระนารายณ์เลยครับ
โอ้แรงมากเลยนะคะ แล้วแล้วพระนารายณ์ท่านทรงทำยังไงคะโกรธไหมคะ
ก็น่าประหลาดใจนะครับ คือพระนารายณ์กลับไม่ทรงพิโรธเลยครับ ตื่นมาก็ต้อนรับขับสู้ดี แถมยังถามด้วยความเป็นห่วงอีกว่าท่านฤาษีเจ็บเท้าหรือไม่อะไรทำนองนี้ ก็ทำให้พระฤาษีพฤขุเนี่ยซาบซึ้งมากครับ แล้วก็ประกาศยกย่องเลยว่า พระนารายณ์นี่แหละยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดามหาเทพทั้งสาม
เหมือนเรื่องจะจบลงด้วยดีนะคะ แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามันมีจุดพลิกผันสำคัญอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุดพลิกผันเนี่ยอยู่ที่พระแม่ลักษมีนี่แหละครับ ท่านไม่ยอมจบเรื่องง่ายๆ เพราะท่านมองว่าหนึ่งคือฤาษีเนี่ยดูหมิ่นพระสวามีของท่านสองคือที่สำคัญเลย พระอุระของพระนารายณ์เนี่ยถือเป็นที่ประทับที่สถิตของพระองค์ท่านด้วย การที่ฤาษีมาถีบที่พระอุระก็เหมือนกับเอ่อถีบหน้าพระแม่ลักษมีโดยตรงเลยว่างั้นเถอะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าพระแม่ลักษมีก็ไม่ได้มีแต่ด้านที่แบบว่าประทานพรให้ความเมตตาอย่างเดียว แต่ก็มีด้านที่เอ่อเข้มแข็งปกป้องศักดิ์ศรีเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ ตำนานนี้เผยให้เห็นพลังอำนาจอีกด้านหนึ่งของท่านเลย ท่านโกรธมาก แล้วก็เลยสาปด้วยวาจาสิทธิ์เลยนะครับว่าจะเอ่อไม่ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวของเหล่าพราหมณ์ฤาษีมุนีนักบวชอีกต่อไป ซึ่งการที่ท่านไม่ไปเยี่ยมเยียนก็หมายความว่า คนเหล่านั้นจะขาดโชคลาภยากจนลงนั่นเองครับ
หูฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วฤาษีพฤกขู่ทำยังไงต่อล่ะคะ พอโดนสาปแบบนั้น
พระขู่นี่ตกใจมากเลยครับ รีบขอขมาเป็นการใหญ่เลย พระแม่ท่านก็ใจดีนะครับ ก็เลยผ่อนปรนให้ โดยบอกว่าถ้าหากพราหมณ์ฤาษีหรือนักบวชคนไหน ยังคงบูชาพระนารายณ์อยู่เนี่ย พระองค์ก็จะยังไปเยี่ยมเยียนตามปกติ เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นชัดเลยนะครับว่า ท่านไม่ใช่แค่เทพีแห่งโชคลาภความมั่งคั่งอย่างเดียว แต่ยังทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมแล้วก็ปกป้องศักดิ์ศรีของพระองค์แล้วก็พระสวามีอย่างยิ่งเลยครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ฟังเรื่องนี้แล้วเห็นภาพเลย นอกจากเรื่องโชคลาภความสำเร็จต่างๆ นานาแล้วเนี่ย ความเชื่อเรื่องพรด้านความรักของท่านก็เอ่อโดดเด่นมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เรื่องความรักนี่ก็เด่นมาก เชื่อกันว่าท่านประทานพรด้านความรักด้วย เหตุผลหลักๆก็คือ หนึ่ง. ท่านเป็นพระมารดาของพระกามเทพ ซึ่งก็คือเทพแห่งความรักโดยตรงเลย และ สอง. คือความรักของท่านที่มีต่อองค์พระนารายณ์เนี่ยถือว่ามั่นคงมากๆ ไม่ว่าพระนารายณ์จะอวตารหรือแบ่งภาคลงมาเกิดเป็นปางไหนก็ตาม พระแม่ลักษมีก็จะทรงอวตารตามลงไปเป็นพระชายาคู่บารมีในทุกๆภพทุกๆชาติเสมอครับ
โอ้โห ช่างเป็นเทพีที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ นะคะ ทั้งความงาม ความร่ำรวย แล้วก็ความรักอีก แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะสักการะบูชาท่านล่ะคะ ควรจะต้องทำยังไง เตรียมอะไรบ้างคะ
ครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขานิยมไหว้กันในวันศุกร์นะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าท่านโปรดสีชมพูเป็นพิเศษ ก็อาจจะใส่เสื้อผ้าสีชมพูไปไหว้ท่าน ส่วนของไหว้หลักๆเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือดอกบัวสีชมพูอันนี้สำคัญมาก หรือถ้าหาไม่ได้จริง ๆ ก็อาจจะเป็นดอกไม้สีชมพูหรือสีแดงอื่นๆ แทนได้ แล้วก็มีน้ำเปล่าสะอาด นมสด ผลไม้มงคลสักห้าอย่าง แล้วก็จุดกำยานถวายครับอ้อมีข้อห้ามสำคัญมากๆเลยนะครับ คือห้ามถวายของที่มีเนื้อสัตว์ หรือขนมที่มีไข่เป็นส่วนประกอบเด็ดขาด อันนี้ต้องระวังมากๆครับ บางท่านอาจจะถวายพวกน้ำอ้อย น้ำมะพร้าว หรือน้ำตาลสดเพิ่มเติมได้ด้วย ส่วนธูปเนี่ยนิยมใช้ เก้า ดอกครับ
แล้วมีบทสวดหรือคาถาเฉพาะไหมคะ แล้วก็เหมือนเคยได้ยินว่าต้องสวดถึงพระพิฆเนศก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตามธรรมเนียมของศาสนาฮินดูเนี่ย ก่อนที่เราจะสวดบูชาเทพองค์อื่น ๆ เราควรจะเริ่มด้วยการบูชาพระพิฆเนศก่อนเสมอครับ เพราะท่านเป็นเทพผู้ขจัดอุปสรรคทั้งปวง การสวดถึงท่านก่อนก็เหมือนเป็นการเอ่อเปิดทางให้พรต่างๆ จากเทพองค์อื่นที่เราจะขอเนี่ยเข้ามาได้สะดวกไม่มีติดขัด บทสวดพระพิฆเนศที่นิยมสั้นๆ ก็คือ โอมศรีคเนสายะนมหา สวดสักสามจบกำลังดีครับ จากนั้นเราค่อยสวดคาถาบูชาพระแม่ลักษมี ซึ่งก็มีหลายบทให้เลือกนะครับ ที่นิยมกันมากๆก็เช่น โอมชยะศรีลักษมีมาตา อันนี้ก็สวดสามจบ หรือว่าจะเป็นบทสั้นๆว่า โอมศรีมหาลักษมีเจนมหา ก็ได้ครับ เลือกบทที่เราเอ่อสวดแล้วรู้สึกสบายใจได้เลย
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วสำหรับเอ่อคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเนี่ยค่ะ มีสถานที่แนะนำสำหรับการไปสักการะแท่นไหมคะ
โอ้ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีหลายที่เลยครับที่นิยมกันมากๆ ก็อย่างเช่น ที่ชั้น สี่ อาคารเกสรวิลเลจตรงสี่แยกราชประสงค์ อันนี้คนไปเยอะมาก แล้วก็มีที่วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือที่เราเรียกกันว่าวัดแขกตรงสีลมนะครับ อันนั้นก็มีเทวรูปท่านอยู่ หรือจะเป็นที่โบสถ์เทพมณฑลเทียน แถวแถวเสาชิงช้าก็มีครับ วัดวิษณุยานาวาก็มีเช่นกัน หรือถ้าออกไปทางนนทบุรีหน่อยก็จะมีที่มูลนิธิวัดลักษมีนารายันที่บางบัวทองครับ อันนี้ก็เป็นอีกที่ที่คนนิยมไปกัน
มีหลายที่ให้เลือกเลยนะคะ แล้วมีวันไหนเป็นพิเศษไหมคะ ที่ถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดในการบูชาพระแม่ลักษมี
วันที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องยกให้วันดิวาลีครับผม วันดิวาลีเนี่ยเป็นเทศกาลแห่งแสงสว่าง แล้วก็ถือเป็นเหมือนวันขึ้นปีใหม่ของชาวฮินดูเลย ซึ่งปกติจะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปีครับ มีความเชื่อสำคัญว่าในค่ำคืนของวันดิวาลีเนี่ย พระแม่ลักษมีจะเสด็จลงมาอย่างโลกมนุษย์ เพื่อประทานพรด้านโชคลาภและความมั่งคั่ง ให้กับผู้ที่ศรัทธา โดยเชื่อกันว่าท่านจะเสด็จเข้าไปในบ้านที่สะอาดที่สุดก่อน ดังนั้นผู้คนก็จะนิยมทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ จุดตะเกียง จุดประทีปประดับไฟให้สว่างไสวัยแล้วก็สวดมนต์บูชาขอพรจากท่านเป็นพิเศษในวันนี้ครับ ถือเป็นวันมงคลมากๆ
ฟังดูเป็นเทศกาลที่อบอุ่นแล้วก็มีความหมายมากเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของพระแม่ลักษมีกันหลายแง่มุมมากๆเลย ตั้งแต่ตำนานกำเนิด เรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจ ความรัก ความภักดีของท่าน แล้วก็บทบาทในฐานะเทพีแห่งความมั่งคั่ง โชคลาภ ความงาม ความรัก ไปจนถึงวิธีการบูชาที่ถูกต้องด้วยนะคะ
ใช่ครับ เป็นเทพีที่มีมิติหลากหลาย แล้วก็น่าสนใจมาก ๆ จริง ๆ ครับ อย่างที่คุยกันเรื่องตำนานคำสาปก็ทำให้เราเห็นว่า แม้ท่านจะเป็นผู้ประทานความมั่งคั่ง แต่ก็ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม แล้วก็การปกป้องเกียรติยศศักดิ์ศรีอย่างเข้มแข็งมาก ๆ เช่นกันครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ มีมุมมองหรือว่าประเด็นอะไรที่น่าสนใจ ฝากไว้ให้คุณผู้ฟังหรือพวกเราได้ลองไปคิดต่อยอดกันไหมคะ
อืม ก็น่าสนใจนะครับ ลองคิดดูว่า การที่เทพีองค์หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภความมั่งคั่งทุกอย่างเลย แต่ในขณะเดียวกันท่านก็มีอำนาจ มีพลังในการที่จะเอ่อบันดาลความขาดแคลน หรือความยากจนได้ด้วย จากกรณีของคำสาปที่เราคุยกันไป ประเด็นนี้มันอาจจะสะท้อนให้เราเห็นถึงแนวคิดเรื่องเออความสมดุล หรือว่ามุมมองเกี่ยวกับธรรมชาติของพลังอำนาจ ความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ความยุติธรรมในโลกทัศน์แบบฮินดูได้ยังไงบ้าง คือมันไม่ใช่แค่ด้านบวกให้พรอย่างเดียว แต่มีอีกด้านที่ควบคุมกำกับอยู่ด้วย อันนี้น่าเก็บไปขบคิดต่อดูนะครับผม
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นเยอะเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามสาระน่ารู้จากช่องวาไรตี้สาระแน่นของเรา แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ